กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ วันนี้ก็ดูจากด้านหลังก็จะเป็น Reddit Review นะครับ เรามาส่องกันดีกว่าว่าอะไรที่มัน top tier วันนี้ Watch People Die Inside เหรอ ขึ้นเป็นที่หนึ่งเลยนะ Unexpected อันนี้ก็ของวันอาทิตย์นะครับเฮ้ย เดี๋ยว มายากลไง Black Magic the Fuckery ไง ไม่ได้ทำนานมากนะครับ โอเค เราจะงงหรือจะทึ่งในมายากลปะ ตึกนี้ดูเหมือนภาพ 2D เออ ก็จริงว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวมัน ถ่ายมุมไหนอะไรยังไงวะ แล้ว เฮ้ย ผมมองมุมไม่ออก เดี๋ยวนะ ทำไมมันบางเหมือนแผ่นกระดาษเลยอะ เออเอาไม่เป็นไร นี่แหละ Black Magic the Fuckery นะครับ มันจะเป็นอะไรที่ทำให้เราทิ้งคำถามไว้ในใจ ต่อ คุณจะได้ยินเฉพาะอันที่คุณอ่าน ยังไงวะ เหมือนเสื้อสีเดียวกัน แต่คนนึงเห็นสีทองอีกคนนึงเห็นเป็นสีขาวหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่
You will only hear what you read.
อ่ะ green noodle โอเค green noodle เอาอีกสักดอก
You will only hear what you read.
คราวนี้ brainstorm brain เฮ้ย มันได้ด้วยหรือวะ ท่านผู้ชมเป็นยังไงลองดูนะ อันแรกอ่านว่า green noodle นะ ลองอ่านแล้วก็ลองฟังเสียงดูเป็นยังไงนะครับ อันที่สองอ่านว่า brainstorm เฮ้ย ได้ว่ะ อันนี้ได้ อันนี้ได้ น้อง โชว์เล่นหมากเก็บเหรอ หรือยังไง น่าสนใจ โอ้ คลิป3 นาที ไม่เป็นไร น้อง ไป ภาษานี้ผมอ่านไม่ออกนะครับ Unreal ไม่จริง
Hi all, there is lockdown. In this lockdown, I have learned a game.
โอเค มีเกมให้เล่นนะ ครับ
Here there are 4 rows. In each row there are 8 seeds.
มี 4ด้าน
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
แต่ละด้านจะนับได้8 8
This row 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Here also 8.
อันนี้ก็ 8
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Here also 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8
Here also 8.
8 แล้วไง
In the middle, I have kept 6 seeds. 1, 2, 3,
มีก้อนหินตรง นี้อีก
4, 5, 6.
6 ก้อน
Let's start the game. I will take this seed and I will keep here.
เริ่มเกมกันเถอะเอานี่มาใส่
This one I will keep here. Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. This row 8.
ก็ยังได้8อยู่
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
มันจะมีแถวหนึ่ง ได้9หรือเปล่า ไม่ อันนี้ ก็ยัง 8อยู่
This row also 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Here 8.
อันนี้ก็ได้8
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Here also 8. I have added one.
มันต้องมีอันหนึ่งได้9หรือเปล่าวะ ไม่ใช่แล้ว มันต้องมีวิธีนะครับ แต่เดี๋ยวอย่าบอกว่าน้องจะยัดหมดให้มัน6 ทั้ง 6นี่
Seed, but still the count came 8 only.
นะ ยัดไปแล้ว 1 เหลือ5นะครับ
Now this one I will keep here.
เอาใส่ตรงนี้
This one I will keep here. Let's count.
เลื่อนมาตรงนี้
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Here 8.
ก็ยังได้8อยู่
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Here 8.
ก็ได้ 8
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Here 8.
ก็ได้8
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Here also 8.
ผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเลข8แล้วนะครับ มันมีทริค ที่ทำให้นับได้8เฉยๆ แต่ความจริงก้อนหินมันก็เพิ่มนั่นแหละ ใช่ไหมฮะเดี๋ยวไว้ท้ายเกมก่อน
This one I will keep here and I will take this one here. Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
ได้ 8 อยู่ดี
Here 8.
8
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
2 3 4 5 6 อันนี้ก็ได้ 8
Here 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Here also 8.
ก็ยังได้8
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. This is also 8.
โอเค
Now let's take this seed.
ผมขอเดาว่าน้องจะเอาใส่ให้หมด แต่มันก็ยังนับได้8อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะรีเพราะคลิปน้องเกือบ3นาที
5, 6, 7, 8. This also came 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. This is also 8. Now I have added all 6 seeds, but still the count came 8.
โอเค อย่างที่ผมบอกนะครับ มันไม่เกี่ยวกับว่าจะมีก้อนหินอยู่ข้างในนี้เท่าไหร่นะครับ มันคือทริคการย้ายก้อนหิน ใครเคยเล่นเกมกำถั่วมั้ง <laughs> โคตรแก่เลย <laughs> โอเค นับก่อน ตอนนี้มีเท่าไหร่ อันนี้มี28นะครับ แล้วตอนต้นเกมล่ะ อันนี้มี22นะครับ แต่น้องเขามีทริคอะ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะ โอเค ใครที่เก็ตนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เฉลยเพื่อนๆ ไว้ข้างล่างได้นะครับแหม Black Magic the Fuckery กู กลายเป็นเรียนออนไลน์คณิตศาสตร์ซะแล้วเนี่ย เฮ้ อันนี้ไม่ใช่ Black Magic นะครับ มอไซค์มันยกล้อข้ามถนน Next the Peaking Level โอเค เราก็มาดูกลกันอีกสักอัน กลนี้เกี่ยวกับรูบิก
На, собираю.
Я попробую.
ฟึบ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 
Блядь, не, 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 блин, не, не. What the? No, bro, what?
Как это работает?
เดี๋ยวนะ
Fuck, no, bro, no.
เขาก็หมุนตอนเขาขยับมือนั่นแหละผมว่านะอีกสักรอบอีกสักรอบแม่งต้องซ้ำนะครับ
На, собираю.
มันต้องซ้ำ
Я попробую.
โอเค เขาเปลี่ยนมันตอนเขาหมุนแหละ Can be real นะครับ แบบนี้ can be real แล้ว อันนี้น่าจะตัดต่อเลยนะ ใครคิดอย่างคอมเมนต์นะครับ มันเข้าไปยังไง มันเกิดอะไรขึ้น รถน่าจะ ไม่สิถอยหลังมันก็ติดบังโคลนตรงนี้สิวะ ข้างหน้าก็ไม่ใช่ มันเข้าไปยังไงอะ Black Magic Left Free โอเค ฟึบ ชาชักนะครับ ฟึบ โอเค มีอะไรพิเศษพิสดารมากกว่านี้ไหม เฮ้ย โอเค เขาถือแก้วอยู่ ตกใจหมด อ่า ฮะ โอเค ชาชักแถวบ้านเรานะครับ แต่รู้สึกจะไม่ใช่ชานะ น่าจะเป็นพวกสมูทตี้มากกว่า วิธีวาดวงกลมโดยใช้ไม้ฉากนะครับ เฮ้ย ได้ว่ะ เฮ้ย ก็ได้นะ อันนี้มันก็เป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์อยู่นะ แต่มันก็ ค่อนข้างน่าทึ่งนะครับ ความจริงนี่ผมว่าเอาตะปูไปต่อไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ผูกเชือก อันนั้นผมทำบ่อย
Alright guys, let me tell you the story of William Tell, the man who could fire an arrow across a field and accurately hit an apple off a man's head in just one shot.
อือฮึ อืม
Well, the Ace of Spades will represent our arrow, and we're going to get a card selected, in this case, the Three of Spades.
อือฮึ อืม 3
Now that card gets lost somewhere about the middle-ish, and you can see they're all different. And now to find it, we'll fire the arrow at the deck with pinpoint accuracy, hopefully hitting our proverbial apple
อือ ฮึ พูดเร็ว มากนะครับจนผมต้องตั้งใจฟัง
in just one shot. Here we go.
อ๋อทึบ
Just like that, we fire it in, and you can see it's about halfway-ish into the pack.
อย่าโดน เลข3แล้วใช่ไหม
And if we spread these bad boys out, you'll actually see right here, one card sandwiched between two. Now, neither of these are our card, but I didn't say I was going to hit next to the card.
อือฮึ ไม่ใช่ 3
I said I was going to hit the card. Check it out, the Three of Spades.
เขาเปลี่ยนไพ่นะครับ เขาเปลี่ยนไพ่ อันนี้มันเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งของสาหร่ายทะเลในทะเลหรือเปล่าวะจำไม่ได้ เดี๋ยวนะ มันมีแคปชั่นอยู่นะครับ ผมขอ search แคปชั่นแป๊บ จริงๆด้วยนะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่ผมว่าจริงๆด้วย นี่ไงคนรูป ตามชายหาดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าสาหร่ายทะเลหรือแมงกะพรุนหรืออะไรสักอย่าง แต่น่าจะเป็นพวก สาหร่ายทะเลอะไรประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็ไม่ใช่ magic เท่าไหร่นะครับ ออกวิทยาศาสตร์แต่ก็น่าทึ่งดี เกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงและ gravity อ้าว ฟองนะครับฟอง มันอยู่กับที่ ผมว่ามันน่าจะติดใยแมงมุมหรือเปล่าวะแต่เรามองไม่เห็นน่ะ อันนี้ก็แปลกอยู่ที่มันอยู่กับที่ยังไม่พอนะมันไม่แตกด้วย ฮะ เก้าอี้เจ้าปัญหานะครับ ท้ายที่สุดก็คือมันรั้งกันเอาไว้นั่นเองมันไม่ได้ลอยนะครับ ดูแล้วดูอีก88รอบ เถียงกับคนดูก็เถียงมาแล้วเนี่ยมันรั้งกันมันรั้งกันต่างคนต่างรั้งนะครับมันไม่ได้ลอย เนี่ย ถ้ามันไม่รั้งมันจะอ่อนเนี่ยอันนี้คือแข็งโป๊กเลย ฝั่งข้างนอกรั้งข้างในเนี่ยข้างในก็รั้งข้างนอกด้วย ฟิล์ม ฮะ อะไรวะ อันนี้ใส ตะแคงปุ๊บออกดำ โอเคนะครับมันคือ หน้าจอโทรศัพท์ในอนาคต สักหน่อยเดี๋ยวมีแว่นส่องทะลุเสื้อผ้า ฟาร์มลื่นโต มันคือการเมคอัพ อ่าฮะ อ่า อันนี้ตาจริง ตาจริงอันนี้ก็ต้องจมูกจริงนะครับอันนี้น่าจะเป็นปากจริงตรงนี้น่าจะเขียนขึ้น มัน next the peaking level นะเนี่ย <laughs> โอเค อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะผมจำไม่ได้ซาลามี่เหรอ ซาลามี่มันเต้นบนพิซซ่านะครับหลักการทำงานของไมโครเวฟคือมันจะส่งคลื่น โคตรถี่เข้าไปนะครับทำให้มันสั่นจนเกิดความร้อนและรู้สึกว่าซาลามี่อันนี้จะอยู่ตรงกลางของวงคลื่นพอดี อันนี้ผมก็ไม่เชิงแน่ใจนะ เคยดูคอมเมนต์นะครับหลายดอกแล้วเนี่ยวันนี้ใบพัดเครื่องบิน มันจะหมุนอ๋อมันจะเปลี่ยนทางหมุน ขึ้นอยู่ความถี่ของกล้องด้วยนะครับไม่ใช่ความถี่นั่นแหละความถี่ที่กล้องจะจับได้นะครับ กี่ครั้งต่อวิอะไรแบบเนี้ยเปลี่ยน มีน้ำ อ๋อโอเค ทฤษฎีน้ำเป็นวุ้นนะครับ โอเค เห็นบ่อยละทำไมฝรั่งทึ่งอะไรกับแบบนี้อ๋อ บ้านเขาเป็นเมืองเย็นนะครับเขาก็เลยไม่ค่อยกินน้ำเย็นกันหรือเปล่าก็เลยแอบทึ่งกับไอ้พวกน้ำที่กลายเป็นวุ้นพวกนี้ ส่วนบ้านผมน่ะเหรอ ไอ้นี่เคยเป็นวุ้นนะครับ แล้วมันก็ยังเป็นอยู่กลางๆเนี่ย กินทุกวัน โอเคนะครับ ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอ้ Black the Magic วันนี้ เข้าขั้นโอเคนะ ผมว่าผมสนุกอยู่นะ โดยเฉพาะไอ้ก้อนหินเนี่ย อย่างงงนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าใคร แบบว่าแก้โจทย์ออกนะครับ กระจ่างแล้วเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆไว้ข้างล่างได้นะครับแม่จากสาระแทบไม่มีนะครับ กลายเป็น ห้องเรียนออนไลน์คณิตศาสตร์ไปซะแล้ว ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้